ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้ ใจของเราอีกใจหนึ่ง ก็นึกสงสารพี่แหล่ทราย ถ้าเกิดว่า เราให้อภัยว้าย โอ๊ยอะไรกันเนี่ย
ช่วยด้วย
เลือด ตายจริง พี่นี่ใครทำร้ายอะไรพี่มาเนี่ย
ขอร้องเจ้ายัง ถ้าหากว่า มีทหารยาม มาถามว่าข้าแลทราย มาซุกซ่อนอยู่ในห้องเจ้าไหม เจ้าอย่าบอกว่าข้าอยู่ ในห้องของเจ้านะ
ฉันสัญญาจ้ะพี่แหล่ทราย ใครทำร้ายอะไรพี่มาหรือเปล่าฉันจะพาพี่ไปหาหมอนะ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าเลือดของพี่กำลังไหลพี่ถูกทำร้ายมาเหรอจ๊ะ
ข้าห้ามเลือดมาแล้ว ผ้าพันเนี่ย คงจะระงับได้ชั่วคราว อย่าไกลหัวใจนะ ขอบใจเจ้ามากนะ ที่ช่วยชีวิตข้า
ฉัน
จะหากว่าแลทราย ไม่ได้เจ้าในยามนี้ ข้าคงต้องหมดที่พึ่ง ต่อไปนี้ข้าจะไม่ลืมพระคุณเจ้าเลย
พี่แลทราย
ต่อหน้าคนอื่นเจ้าไม่เคยบอกว่า เจ้าชอบข้า เจ้าเกลียดข้ามาตลอด แต่รู้ไหม ตั้งแต่เด็กๆแล้ว แลทราย
พี่แลทรายลุกขึ้นเถอะ
เจอเจ้า
ลุกขึ้นเถอะจ้า
ครั้งแรก ข้ายังจำแม่นมั่น ใบหน้า ของเจ้า อยู่ในใจข้าตลอดเลย ข้ารักเจ้านะ รักจริงๆ
แต่ ฉันขอสัญญาจากพี่อย่างหนึ่งได้ไหม
สัญญาอะไรจ๊ะ
ต่อไปเนี้ยฉันอยากให้พี่สุขุมรอบคอบมากกว่านี้หัดเป็นคนใจเย็นและมีเหตุผล ฉันจะไม่ถามว่าพี่โดนทำร้ายมาเพราะอะไรสัญญากับฉันสิว่าพี่จะเป็นคนดี นะ
สัญญา กับน้อง เอ ยอย่ามองใจ ด้วย สัจจะลูกผู้ชาย เอยยอมตาย สิ้น รัก คนเดียว คือยุพิน เอย จนวัน ตาย จะทำตัวดี มีวินัย เชื่อเถิดนาง
จริงนะ
จริงจ้ะ ข้าสัญญา
บาดเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก็หายแล้ว มีเจ้าอยู่น่ะ
ฟังคำเอ่ยของชายเอ่ยมาบอกรัก ยังไม่แน่ใจนัก ที่พูดไป สิ่งที่แล้วผ่านมา เอ่ย ให้อภัย
บาดแผลมันไกล หน้าหัวใจ เออ อยู่ใกล้ แม่คุณ
ต่อไปนี้เราจะรักกัน ฉันให้อภัยพี่ทุกอย่าง ที่อดีตที่ผ่านมา ฉันจะไม่ถือสา ในความแก่นแก้วและเกเรของพี่ พี่สัญญากับฉันแล้วนะ ต่อไปนี้พี่จะเป็นคนดี พี่จะทำดีเพื่อฉัน ฉันไม่ผิดหวังเลย ที่ฉันได้ยืนคุยกับพี่ในวินาทีนี้ ถึงแม้อดีตที่ผ่านมา จิตใจของฉันจะปฏิพักษ์และหลงปลื้มพี่ยอแซมาโดยตลอด แต่ฉันเห็นใจพี่วันนี้ พี่ได้รับบาดเจ็บ พี่ต้องเป็นคนดี พี่อย่าใจร้อนนะ นะจ๊ะ
ถึงมาดแม้ว่ามันจะยากนัก แต่เพื่อเธอ ที่สัญญานะ ว่าพี่นั้น จะประพฤติตัวใหม่เป็นคนดีของเธอไง
และสิ่งที่สำคัญ ท่านลุงตองยีพ่อของพี่ เขารักพี่ ฉันอยากให้พี่กลับไปบ้าน กลับไปหาพ่อกับแม่ นะจ๊ะ อย่าทำเป็นคนที่มีปัญหาในครอบครัว
ได้ สัญญา พี่ทำตามใจเธอทุกอย่างเลยอ่ะ
จ้า ฉันจะรอฟังพี่นะว่าพี่จะทำได้อีกสักกี่วัน
รักแท้ แต่แม่คุณ เอ๋ย จูนคำ จะทำตามนะ โดยมันคง เอ๋ย ดำรงรัก แม้นจะไกลด้วยลมปาก ไม่ยากเลย ยกให้นาง นั้นเป็นเต้ย ชมเชยรัก
จำแล้วจำไว้
สัญญา
อย่าคิดมาก แม้จะจาก วันนี้ คงพบกัน พี่อย่าลืม คำมั่น ที่ให้ไว้ จะรอพี่ เป็นคนใหม่ พ่อแก้วตา รักจริงหรือเปล่าเนี่ย โกหกละมั้ง คนอย่างพี่อะ
ไม่อยากไปเลยอะ
เหมือนจะกะล่อนรักฉันไม่จริงหรอก จะเชื่อได้วันนี้พรุ่งนี้ก็ลืมแล้ว
จริงๆ พี่นี่รักจริงไม่ทิ้งไม่ขว้าง ไม่จืดไม่จางจากนางเลยแหละพี่นี่รักจริงไม่ทิ้งไม่ขว้าง
ไม่เชื่อ
ไม่จืดไม่จางจากนางเลยแหละน้องจงเชื่อใจตัวพี่ไม่มีปัญหาพี่ให้สัญญา ว่าไม่มาก็แก่
พี่ต้องรักจริง อย่าทิ้งอย่าขว้างต้องเชื่อต้องฟังน้องนางด้วยแหละพี่ต้องรักจริงอย่าทิ้งอย่าขว้างต้องเชื่อต้องฟังน้องนางด้วยแหละน้องจะเชื่อใจตัวพี่ อย่ามีปัญหา ถ้าผิดสัญญาให้ฟ้าผ่าหัวแบก
ไปนะ ดูแลตัวเองนะ
จ้า
ขอพี่ บ๊ายบาย
พ่อจ๋า
ว่าไงลูกยอแซ
พ่อรู้ไหมวันเนี้ย เลิกงามยามดี พระองค์ท่านเมงราย จะเสด็จมาเยือนบ้านเราพ่อ
พระองค์ท่านจะเสด็จเหรอ
ก็ใช่สิ
วันนี้เหรอลูก
วันเนี้ย
ไปแล้วนี่ก็กี่โมงเฮ้ยเจ้าจะเสด็จทำยังไงดีวะเนี่ยฮะ
พ่อ
มีอะไรต้อนรับพระองค์ท่านไหมเนี่ยทันไหม
แกจะตื่นเต้นทำไมแล้วพ่อแค่พระองค์เจ้าเสด็จมาตื่นเต้นแกอยู่กับลูกเจ้าทุกวันแกไม่เห็นจะตื่นเต้น
ยังไม่ชิน
เจ้าฟ้ามาที่บ้านเนี่ยมันเป็นเกียรติกับวงตระกูลมีแต่เราไปเฝ้าเจ้าที่เจ้ามาถึงบ้านเราอะมันมีเกียรติ
ไม่
ฉันก็ลูกเจ้าอยู่ทุกวันนี่ก็มีเกียรติพอแล้วนะพ่อทำตื่นเต้นตื่นเต้น
บ้านเรา
ลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เหรอ
ลูกเจ้าวาดพ่อ
นะ
ไม่หาแต่พอค่าเวลาได้แต่ถ้าหาเดี๋ยวขยี้เยอะเลย
เอาเดี๋ยวขยี้เดี๋ยวออกไปต้อนรับให้ดีเลยให้ต้อนรับเดี๋ยวพระองค์ท่านเสด็จไป
เอาเงี้ยแม่ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวโคโยตี้เจ้าดูทีไป
เรียบร้อยไหมเนี่ย
จะบ้าไง
โอ้โห โอ้มึงไม่ต้องหรอก
ออกเที่ยวออกไปต้อนรับ
บุญตา
เดี๋ยวก็สวะ
โอ้โห
ว่าบาปของตากูมากกว่านะ
เดี๋ยวช้าที่มึงเนี่ยอ้าว
ฝ่าบาท เอาเรือหางยาวจอดไปไหนไม่ได้ค่ะมาไม่มีใครรู้เลยเพิ่งจะรู้กันพ่อก็อาจจะต้อนรับไม่ดีพอแต่เชิญเสด็จข้างในพี่ค่ะ
ไม่ได้มาเรือ มาเป็นกรณีพิเศษ ไม่ต้องพิธีรีตองให้มันมากความ
ครับ
ไอ้กุ้มมึงอยู่นั่น
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะ
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่พระองค์ท่านเมงราย เสด็จมาเยือนณเรือนประธานของหม่อมฉันอาจจะ ให้การต้อนรับบกพร่องไปบ้างก็ขอประทานอภัยนะพระเจ้าค่ะ
ท่านตองยี ครอบครัวของท่านเนี่ย ช่างมีความสุขกันเสียเหลือเกิน เอ๊ะ แต่บุตรชายของท่าน ไปไหนอีกคนหนึ่งเล่า
อ้าว
อ๋อ
เอาไงพ่อ
แลทรายไปไหน
ก็อยู่แถวๆนี้แหละอาจจะอยู่ในสวนอ๋อหลังบ้านเหรอซัก
หลังบ้านพ่อ
อยู่ในสวนหลังบ้าน
ผ้าอยู่เหรอลูก
ตากเกงในอยู่ครับ
เผอิญว่า
ต้องการสิ่งใดพระเจ้าค่ะ
การมาของข้าในครั้งนี้ ข้าต้องการอยากจะให้ แลทรายกับ ยอแซ ทำการประลองฝีมืออีกสักครั้งหนึ่ง เขาว่าหนังดีอ่ะย่อมฉายได้หลายรอบ เมื่อครั้งที่ประลองหน้าท้องพระโรง ฉันยังดูไม่ถนัด อยากจะให้ประลองครั้งนี้ให้เป็นบุญตาข้าสักครั้งหนึ่งจะได้ไหม
ได้พระเจ้าค่ะเชิญพระองค์ประทับก่อนเดี๋ยวผมจะจัดการ
พ่อไงพ่อ
คุณหญิง
ฉันดีใจจังเลยอะพี่
แสดงว่าเริ่มเข้าตาพระองค์ท่าน
จ้า
ยอแซกับแหละสายดิเจ้าเสด็จมา ทอดพระเนตรถึงบ้าน
จริงพะยะค่ะ
ไปตามลูก
หนังดีมันต้องดูหลายรอบ
ตามลูก
ใช่เจ้าพูดถูก
อ๋อจ้ะเดี๋ยวฉันไปตามจ้ะ
พ่อนี่นะมีอยู่แผ่นนึงนะดูจนแผ่นจะสึก
แล้วดิแม่เร็วๆแม่ เอาแม่เร็วๆดิแม่
หายไปแล้วแผ่นนั้นน่ะ
คนละหนังบ้าง
ไม่รู้ใครขโมยเข้าไป
แลทรายเอ้ยแลทราย
ถ้าถามจริงๆพ่อไม่คิดจะมีหนวดเขามั่งไงเนี่ย
แลทรายอยู่ไหมลูก
กูใช้ยินเหล็ก
โอ้ยินเลดโอ้ย
แลทราย แลทรายเอ้ยลูก
แม่
แลทราย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อะไรแม่
แลซ้ายมาแล้ว
ตอนนี้
มีเรื่องอะไรแม่
ตอนนี้ลูกรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้พระองค์ท่านน่ะเสด็จมาที่บ้านเรานะลูก
ฝ่าบาทมาบ้านเราแม่
ใช่ คือว่า ไปกราบทูลก่อนลูก
เจ้ามาเจ้ามา
แหล่ทราย
เจ้ามา
มัวไปทำอะไรอยู่หรือ
พอดีว่ากล้ากระหม่อม หลังจากที่ ออกลาดตระเวน ดูแลความเรียบร้อย ข้าพเจ้าเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย จนไม่สามารถ ไปบอกเฝ้าฝ่าบาทได้ โปรดทานอภัยด้วยพระเจ้าค่ะ
ข้าไม่โกรธ
นี่ลูก
เจ้าปฏิบัติตามหน้าที่ของเจ้าดีแล้ว
ตอนนี้รู้ไหมพระองค์ท่านบอกว่า อยากจะชมลูกกับพี่เจ้าประลองฝีมือกันอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นโอกาสของเจ้านะแลทราย ถ้าเจ้าทำดีเจ้าอยากได้ยศใหญ่ๆไม่ใช่เหรอลูกเต็มที่เลยนะลูก พระองค์อาจจะประทานยศเพิ่มยศให้กับลูกก็ได้
อย่าให้พ่อกับแม่ผิดหวังนะลูก
อยากจะร้อง เชิญร้องเอ้ย
พี่ทองหญิงไม่ควรนะจ๊ะ
นี่
เดี๋ยวต้องรู้ คอยสักครู
พ่อแล้วฉันต้องรออีกรอบไหม
ไม่ต้องแล้วแก
่ ชั่วคราว อย่าเศร้าสวง
เต็มที่ไงใจเต็มที่
เจ้าแร่สายน้องพี่ เอ๋ย เจ้าอย่าห่วง เข้าทะลวงเพลงดาบ
ทำไมหน้าลูกซีดๆไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยฮะคุณหญิง
ใครท่าปวง
แต่
อากาศมันหนาวพ่อ
เต็มที่นะแหละ
มี
เต็มที่เต็มที่
เต็มที่เลยนะลูก
เต็มที่นะ
เต็มที่เลย
แลทราย
ยอแซ ครั้งนี้ท่านไม่ต้องออมด้วยฝีมือ แลตายก็เช่นกัน เอาให้เต็มที่เลย มีกลยุทธ์เท่าไหร่ นำออกมาใช้ให้หมด
ของเดี๋ยวมึงกับกูอีกรอบหนึ่ง พ่อตะเก็บดาบเข้าตาฉันนี่นะ มึงไม่หลบ
ทำไมไอ้แลทรายนี่แปลกๆ
พ่อทำไมไม่ไปสู้ข้างล่างเดี๋ยวบ้านพัง
บ้านกูแข็งแรงไม่ต้องห่วง
เอาเหรอ ใช้ตาช้างสิท่า เอาแขนซ้าย แขนซ้ายแขนซ้าย
หยุดก่อน
เป็นอะไรอะลูก
ลูกชายเป็นอะไรลูก
พอได้แล้ว พระขอ จี้จุด จงหยุดตกใจ มีคน ปองร้าย ตัวเรา
มีคนปองร้ายพระองค์
ไอ้คน ดข้า ปัญญาโง่เขลา หวังปลิด ชีพเรา ล่วงหล่น บังเอิญ ลูกชายท่านมาช่วย คนร้ายเกือบมวยหมดไม่ มันถูกลูกท่าน ฟันแขนซ้ายชีพแทบสลาย ล่วงหล่น ไอ้โจรใจพาล สันดานดิบ หวังจะปลิดชีพ พระชน การครั้งนี้ ถ้าหากว่าเป็นเด็กทำข้าจะคิดว่าล้อเล่น แต่ถ้านี่ผู้ใหญ่ทำข้าจะคิดว่าลองของ ท่านตองยี
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ในฐานะที่ท่านเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ที่ข้ามังราย ให้การเคารพและก็ยกย่อง ข้าหวังเหลือเกิน ว่าท่านคงไม่โง่หรอกนะ จนมองไม่ออกว่าใครณสถานที่นี้ มันคือฆาตกร
พี่จงยี
งงนะเนี่ย
จึงยังไม่เข้าใจเลย
ปริศนาฟ้าแลบอีกแล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่สบายเหรอลูกแลทราย
เจ้าพ่อ ข้าไม่สบาย
เป็นอะไรอะลูก
ข้าเจ็บแขนนะพ่อ
เจ็บแขน ไหนพ่อดูหน่อยสิลูก ไอ้ฆาตกร
เอา
ไอ้ฆาตกร ไอ้ฆาตกร ไอ้ฆาตกร
ฉันขอ
ไอ้ฆาตกร
พ่อไม่เกรงใจเจ้า
พ่อใจเย็น
มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
หน้าที่เลยพ่อ
มึงไม่ห้ามพ่อเลย
เจ็บไหมลูก
พ่อใจเย็นพ่อ
มันเรื่องอะไรกันพ่อ ฉันงงหมดแล้ว
พี่ตองกี้พี่ทำแบบนี้ทำไม
ดูมวยปั้มมากทั้งพ่อแกเนี่ย
พี่ทำเพื่ออะไร
เธอถามฉันเหรอ ว่าฉันทำไม ทำไมเธอไม่ถามลูกเธอ ว่ามันจะฆ่าเจ้าทำไมว่ามันจะฆ่าเจ้าทำไมมันจะฆ่าเจ้าทำไม
ไม่จริง ไม่จริง
มันจะฆ่าเจ้าทำไม
เฮ้ยมึงห้ามพ่อก่อนดิเฮ้ย
ใจเย็นก่อนพ่อ
มันจะฆ่าเจ้าเหรอ
บอกแม่สิว่าไม่จริงใช่ไหมลูก
เอามันเหรอเนี่ย
ไม่จริงใช่ไหม
เราอาจไม่ได้ทำก็ได้พ่อ
จริงแม่ ข้าและสาย จะฆ่าเจ้าเองข้าเป็นคนทำเองข้าเป็นคนทำเอง ข้าเป็นคนทำเองแม่
เจริญแล้วบ้านเรา
ข้าทำเอง
ไอ้ลาไซ กูจนปัญญาเหลือเกิน พยายามทุกอย่าง ตีก็แล้ว ด่าก็แล้ว กูจะขัดเกลาให้มึงเป็นคนดี แต่มึง มันเปรียบเสมือนที่บัวอยู่ใต้ตม มึงคงจะโผล่พ้นน้ำขึ้นมารับแสงสว่างได้ยาก กูอยากจะรู้นะ กูเรือทหาร รับใช้พระองค์ท่านมาโดยตลอด มีลูกก็ต้องเป็นสายเลือดทหาร แต่กูไม่รู้ ว่ามึง ไปเอาเลือดโจรมาจากไหน ทำไมมึงอยากเป็นโจรหรือไง มึงเอาเลือดโจรมาจากไหน
ใช่ ไอ้แหลสายมันต้องฝังตั้งนานแล้ว มันไม่ใช่ลูกพ่อหรอก ไอ้แหลสายเป็นลูกโจร พ่อถึงได้ทำกับแหลสายแบบนี้พวกเขาไม่ใช่ลูกพ่อ
มึงว่าอะไรนะไอ้แลทราย
ตลอดเวลา
มึงหมายความว่ายังไง
ข้าเก็ บความรู้สึกมานาน พ่อเคยรักฉันไหมล่ะ พ่อไม่เคยรักฉันเลย เพราะฉันไม่ใช่ลูกพ่อไง ข้าคือลูกโจร เอาสิพ่อ
การที่กูตีมึง มึงบอกว่ากูไม่รักมึง
ใช่
มึงบอกมึงเป็นลูกโจรไง
ใจเย็นๆก่อนพี่
แกตีข้าตั้งแต่เด็กจนโตเลยแกเคยหยุดแกเคยเบื่อไหมอ่ะแกเคยเบื่อไหม
แหล่ทราย
เอาสิ ตบตีข้าให้ตายไปเลย
หยุดก่อน แหล่ทรายใจเย็นๆก่อนลูก พี่ตองยี ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ ทำไมพี่ไม่บอกความจริงกับลูก ว่าอะไรมันคืออะไร
ทนไม่ไหวแล้ว
ทำให้ลูกต้องเข้าใจผิดแบบนี้ ไม่เป็นไร ถ้าพี่คิดว่าพี่จะไม่พูด ฉันนี่แหละจะพูดเอง
มันคงถึงเวลาแล้วใช่ไหม เพราะว่าความลับไม่มีในโลก ไม่นึกนะ ว่าคำสาปแช่งของไอ้โจรร้าย มันจะสำเร็จผลได้ไวขนาดนี้ ฟังให้ดีนะลูกแลทราย จริง พ่อเก็บลูกโจรมาเลี้ยง พ่อน่ะมีลูกเพียงคนเดียว แต่คนที่เป็นลูกโจรนะ มันไม่ใช่เจ้านั่นแหละทราย สายเลือดของโจรยักษ์ขาย นั้นคือยอแซ่
พ่อโกหกใช่ไหม
พ่อ
ฉันเป็นลูกพ่อใช่ไหม
พ่อ ไม่จริงนี่แกพูดอะไรก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่เข้าใจ ข้าเป็นลูกใครกันแน่ ข้าเป็นลูกใคร
ที่พ่อพูดมา มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดลูก
แม่
เจ้าเคยเข้าใจผิด เคยสงสัย ยอแซลูกพ่อ ฟังนะลูก ถึงเจ้าไม่ใช่สายเลือดของพ่อ แต่พ่อก็เวทนา ดูแลเจ้ามาแต่เล็กแต่น้อย ไม่เคยคิดว่าเจ้าเป็นอื่นเลย ยอแซและแลทราย พ่อรักดั่งดวงใจ เจ้าถามใช่ไหมลูก ทำไมเจ้าโดนตี ยอแซไม่เคยโดนตี เจ้าจำได้ไหม ยอแซเขาเคยทำอะไรผิดไหมลูก เขาเคยทำอะไรให้มันเสื่อมเสียไหม มีแต่เจ้าเท่านั้น ตั้งแต่เล็ก สร้างแต่เรื่องสร้างแต่ปัญหา พ่อพยายามแล้ว พยายามขีดเส้นให้เจ้าอยู่ในกรอบ ให้เจ้าสำนึกตัว เจ้าเจ็บ เจ้าจะได้หลาบจำ ไม่ทำตัวออกนอกลู่นอกทาง แต่พ่อก็จนปัญญานะ เพราะเจ้านั้นมันว่ายากจริงๆ เจ้าอย่าเข้าใจผิดว่าเจ้านั้นคือลูกโจร ในกายของเจ้า มีเลือดพ่อ เลือดทหารอยู่เต็มร่างกาย พ่อก็หวังว่าสักครั้งหนึ่ง ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าไม่ใช่ลูกพ่อ หนีไปเลยลูก พ่อจะปล่อยเจ้าไป เจ้าคิดว่าเป็นลูกโจร แต่ถ้าเจ้าคิด ว่าเจ้าเป็นเลือดพ่อ สักครั้งหนึ่งที่ผิด แล้วจะยอมรับโทษอย่างชายชาติทหาร พ่อก็จะดีใจนัก
พ่อ ข้าจะตาย วันนี้วันพรุ่งข้าก็ตายอยู่แล้ว แต่ความจริงข้ารู้มันคงจะสายเกิน ทำไมนายสายต้องรู้ตอนสายด้วย ไอ้นายสายไปทำอะไร ทำไมไม่มีใครบอกข้า ไม่มีใครบอกความจริง ว่าคนที่ดุข้าตีข้านั่นคือพ่อ พ่อจะต้องฆ่าลูกนะ พ่อ ข้าขอโทษ ข้าขอโทษจริงๆข้ามันแล้วนะ ข้าเกลียดพ่อมาตลอดเลย พ่อทำไมต้องทำตัวแบบนี้กับข้าด้วย ไหนๆข้าจะตาย ข้ายังไม่ได้แทนคุณพ่อแม่เลย ข้าเป็นลูกทหาร ถ้าข้าจะตาย ข้าขอตายอย่างสง่าผ่าเผย ให้สมกับเป็นลูกทหาร พ่อ
ไม่นั่นแหละสาย
ข้าจะเดินเข้า ห้องขัง ตามที่พระองค์ท่านดำรัสเอาไว้ พาข้าไปเจอ ข้ายอมตายเพราะข้าเป็นลูกพ่อ ลูกพ่อ ขอโทษ